วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ แขวงราชบูรณะนะครับ เขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาวัดสารอดนะครับ มาเช็คราคาวัตถุมงคลที่นี่นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อรอดนะครับ หลวงพ่อรอดก็เป็นพระพุทธรูปประจำวัดนี้นะครับ และก็จะมีวัตถุมงคลหลวงปู่สวงด้วยนะครับ ก็ติดตามและก็รับชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ ก่อนจะชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมมาซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ นะครับ การเดินทางก็วันนี้นั่งรถมอเตอร์ไซค์ของน้องกำพลนะครับ มายังวัดนี้นะครับ ก็มาเห็นวัตถุมงคลเป็นหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเล่นดินนะครับ ผมก็เลยแปลกใจนะครับว่าทำไมมีวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงที่นี่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่สวง เป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงนะครับ ก็เลยได้สอบถามทางวัดนะครับ ทางวัดก็เลยให้คำตอบว่า เจ้าวาดก็เป็นคนบ้านเดียวกับหลวงปู่สวงนะครับ ก็เลยได้นำรูปท่านมาทำวัตถุมงคลครับ วัดสารอดนั้นไม่ปรากฏผู้ใดเป็นผู้สร้างนะครับ แต่ทางกรมศิลปากรเคยมาสำรวจเชื่อว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปีแล้วนะครับ ส่วนพระประธานภายในโบสถ์มีชื่อว่าหลวงพ่อรอดตามประวัติที่มีการจารึกกันไว้ของชาวบ้าน แต่โบราณบันทึกว่าหลวงพ่อรอดซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดเท่าคนจริง เคยถูกคนร้ายมาโจรกรรมโดยอุ้มลงจากโบสถ์ไปขึ้นเรือที่ท่าน้ำวัดนะครับ แต่พอล่องเรือไปได้สักระยะปรากฏว่าเรือก็อับปางล่มลง หลวงพ่อรอดจมหายไปในน้ำแต่กลับมาเกิดปาฏิหาริย์ในอีกไม่กี่วันถัดมา เนื่องจากหลวงพ่อรอดได้ย้อนกลับมาประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถเช่นเดิมนะครับ สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่ประชาชนและชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบหลวงพ่อรอดนะครับ หรือหลวงปู่รอดนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปกราบขอพรแล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ มีรูปวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับ ให้เราได้ดูเผื่อเราอยากได้รุ่นไหนนะครับ เป็นวัตถุมงคล หลวงพ่อรอดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างนะครับอันนี้เขาจะติด ไว้ตรงหน้าโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อรอดก่อนนะครับ นี่ เพื่อนๆมีโอกาสก็มากราบขอพรได้นะครับ ในนี้ก็จะมีรูปหลวงปู่สวงด้วยนะครับเทวดาเดินดิน หรือบางคนก็เรียก เทวดาเล่นดินนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงแล้วก็หลวงปู่รอดก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับหลวงปู่สวงครับ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับนี่ครับอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับโอ้ ราคาไม่เบาเลยนะครับ หลักหมื่นเลยนะครับ แล้วก็ห้าพันนะครับหลวงพ่อรอดนะครับน่าจะเป็นทองนะ ถ้าหมื่นนี้น่าจะเป็นทอง และนี่ห้าพัน หลวงพ่อรอด รุ่นเสด็จโปรด โอ้ราคา หนึ่งหมื่นแล้วก็ห้าพันนะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นนี้น่าจะเป็นทองนะผมคิดว่า ราคาแรงเลยทีเดียวนี่ โอ้มีแต่หลักหมื่น นี่หลักพันนี่ร้อยก็มีหลักร้อยก็มี หลวงพ่อรอดหลักร้อยก็มีนะครับ หลวงพ่อรอดก็เป็นพระพุทธรูปประจำวัดนะครับก็มี ที่หลักหมื่นก็น่าจะเป็นทองนะผมคิดว่านะครับ มาตรงนี้พันห้านะครับเพื่อนๆอ๋อเป็นรูปหลวงปู่สวงนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวง นี่ห้าร้อยนี่ คือเจ้าวาดเขาเป็นคนบ้านเดียวกันกับหลวงปู่สวงนะครับก็เลยได้เอามาเอารูปหลวงปู่สวงมาจัดสร้างนะครับนี่หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็มีทั้งหลักร้อยหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักพัน ก็อยู่ที่เนื้อนะครับ วัตถุมงคล นี่สามร้อยก็มีนะเพื่อนๆแล้วแต่รุ่น นี่ครับร้อยก็มีนะครับหลักร้อย เป็นเนื้อผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปหล่อหลวงพ่อรอดนะครับ แบบตั้งบูชานะครับว่าจะราคาประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ราคาก็ สี่พัน นะครับเพื่อนๆ ราคา สี่พัน นี่ลมดำก็มีนะครับ ลมดำองค์ใหญ่ก็มี ราคาก็ เอ๊ะเขียนไว้ห้าร้อยใช่เหรอ น่าจะเป็นองค์เล็กหรือเปล่าห้าร้อยหรือเขาเขียนผิด ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ หรือว่าองค์เล็กสีดำนี่ห้าร้อย นี่ครับเป็น หลวงปู่สวงครับ นี้หนึ่งพันนะครับ เป็นรูปหลวงปู่สวงนั่งนะครับนี่ นี่แบบอยู่ในครอบแก้วก็ห้าร้อยนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้ครับ นี่มีห้าร้อย เป็นหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวัตถุมงคลของวัดสารอด เพื่อนๆก็แวะมากราบ ขอพร หลวงพ่อรอดได้นะครับ นี่ ก็วัตถุมงคลก็ มีทั้งแบบ แพงแล้วก็แบบ กลางๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็จะมีปะปนกันไปนะครับทั้งวัดที่ อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่อาจจะไปไม่ทั่วถึงนะครับก็จะพยายามนะครับ ก็จะเดินทางไปสำหรับวัดที่เพื่อนๆเม้นมาว่าให้ไปนะครับค่อยๆทยอยไปนะครับเพื่อนๆก็ใจเย็นๆกัน ตอนนี้เราก็ มาวัดแถวกรุงเทพอยู่นะครับนี่ครับหลวงปู่สวงครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ